มาอีกแล้ว บรรยากาศดีมากเลยวันนี้ อันนี้ มีเสื้อใหม่มาโชว์อ๋อเสียเก้าตัวเลย ตายตายตายเสร็จละ เสร็จมือกล้องละ โอ้เดินมามาที่สเต็ปยังดีอยู่นะครับ ดูสเต็ปแอดเล่ แอดไลสาระครับ นี่ หนุ่มน้อย ต่อจรวดไฟฟ้า ห้าห้าครับ ชื่อรัน นี่ ลุงเรืองพาณิชย์ ไปแน่นอนผาสิง เจอกันแน่นอนหกเจ็ด ผาสิงผาสิง ลุงเรืองพาณิชย์ เจอแน่นอน นี่ มาดู ขาโดนหลอกประจำครับ ซากุระรีสอร์ท โดนเขาหลอกประจำเลยนะ นี่ กิติดิ กิติพาบ้านคู่ชกใหม่ผมนั่นเนี่ย เนี่ย โอ้ โห อีซี่ไร โอ้ สุดยอด